วันที่ 23 พย 2566 สวัสดีครับ วันนี้ลุงก็ มาอัดคลิป ลุงกำลังมานั่งรับพลังงานคอสมิกหรือพลังงานจักรวาลนะ ตามความเชื่อในมิติที่ 5 เนี่ยและในพระอาทิตย์ขึ้นทางทิศตะวันออก นะครับ เห็นไหมครับ ทิศตะวันออกอันนี้มันค่อนข้างจะ ไปทาง เดี๋ยวนะไปทางทิศ ใต้นะครับ ปกติแล้วเนี่ยมันจะขึ้นอยู่ประมาณนี้เนี่ยทิศนี้ เห็นยอดไม้เตี้ยๆเนี่ยนะครับเนี่ย ยอดไม้ที่มันนูนขึ้นมาตามแนว สันเขานะ นี่มันก็เบี่ยงเบนไปประมาณ20 องศานะครับ มันเข้าฤดูหนาวอ่ะ แกนโลกมันเอียงมันก็เป็นเรื่องของมันตามนี้นะครับ ทีนี้ มี บรรดา ท่าน สมาชิกที่ติดตามลุงนะ <laughs> ความจริงลุงไม่ได้ เขาไม่ได้ติดตามลุงหรอกลุงยัดเยียด <laughs> ส่งคลิปเนี่ยไปให้เขาดูประจำ เขาก็อยากจะบอกว่าทำไมไม่ระยะหลังนะลุงไม่ได้ถ่ายภาพ ไอ้ สวนมะขามเทศ ของป้าหวานใจมาให้ดูบ้างเลยนะครับ ลุงก็ถ่ายมาให้แล้วตามคำเรียกร้องเห็นไหมเนี่ย เห็นไหมนะมองไม่เห็นอะไรเลย <laughs> ขาวโพลนไปหมดเพราะมันมีหญ้าไง หญ้ามันขึ้นเยอะมากความสูงของหญ้านี่ก็ประมาณ ศีรษะคนนะ ร้อย ระหว่าง150ถึง200เซนติเมตรนะ เมตร50ถึง2เมตรในข้างล่างเป็นสวนกล้วย ของเพื่อนบ้านเพื่อนที่อยู่ในก๊วนสมาชิกลุงนะครับเขาปลูกกล้วยไว้ก็ ขึ้นมั่งไม่ขึ้นมั่งตามยถากรรม ทีนี้ของลุงก็มีกล้วยนะ เดี๋ยวจะโชว์กล้วยหน่อยอ่ะนะกล้วยลุงเนี่ยปลูก ได้ประมาณ ปีกว่าแล้วกับ2 ปีแล้ว ได้แค่นี้เองนะครับ มันไม่ค่อยขึ้นหรอกเพราะว่ามันขาดน้ำ ลุงก็พยายามทำน้ำหยดชลประทานน้ำหยดแล้วนะแต่มันมักจะไม่ค่อยได้ผลเพราะว่า มัน แบบในหน้าแล้งอะ น้ำบาดาลที่เป็นแหล่งน้ำแหล่งเดียวของที่เนี่ยมันไม่พอใช้ ปัจจุบันเราก็ยังต้องขุดบ่อบาดาลเพิ่มนะ เราไม่รู้ว่าปีนี้มันจะรอดหรือเปล่านะถ้าหากว่า น้ำไม่ขาดต้นไม้ก็จะไม่แกร่นอย่างนี้นะแต่นี่มันก็ดีขึ้นเยอะแล้วล่ะนะครับ ก่อนหน้านี้ก็ เหมือนกับต้น เนี่ยต้นระหว่างกลางสองต้นเนี่ยมันเล็กๆมันจะตายแหล่ไม่ตายแหล่ แต่เดี๋ยวจะบอกว่า มันมีพระเอกมาช่วยทำให้ต้นเหล่านี้ต้นกล้วยเหล่านี้มันรอดชีวิตได้ เดี๋ยวจะบอกให้ทราบนะครับ โอเค พระเอกของลุงในที่นี้มันก็มีไอ้เนี่ยมีขวดน้ำเล็กๆนะที่ป้าหวานใจครับมาวางไว้ก็ใช้เชือกอันนี้ช่วยได้นะ แล้วก็มีผ้าพลาสติกคลุมดิน นะครับเพื่อไม่ให้ความชื้นมันระเหยนอกจากนี้ยังมีอะไรล่ะ มีสปริงเกอร์น้ำหยด นะ อันนี้ไม่ใช่ระบบมินิสปริงเกอร์นะครับ เพราะว่ามันใช้น้ำเยอะของลุงเนี่ยน้ำแต่ละหยดเนี่ยมีคุณค่าแล้วก็ใช้น้ำหยดมันน้ำหยดจริงๆนะเป็นหัวน้ำหยดนะครับ เลี้ยงต้นกล้วยเหล่านี้ไม่ให้ตาย ให้มันรอดในช่วงฤดูแล้งนะแล้วก็ฤดูฝนก็มันก็จะดีขึ้นมันจะกระดีกระดาขึ้นโตขึ้น ปีแรกๆเมื่ออันนี้มาประมาณเกือบ2 ปีนะต้นกล้วยเนี่ย ปีแรกๆมันไม่โตนะมันเล็กมากเล็กเหมือนก็ต้นเล็กๆเนี่ยต้นเล็กนี่ก็จะตายนะ เอามาจาก มหาลัยเกษตรศาสตร์เป็นกล้วยพันธุ์นะของมหาลัยเกษตรศาสตร์เอามายังไงก็อยู่อย่างนั้นล่ะ มันแต่มันก็ไม่ตายนะ <laughs> ไอ้ต้นเล็กๆเนี่ยนะแต่นี่ต้นเล็กๆมันก็ดีขึ้นมันแตก กิ่งใหม่ไปใบใหม่แล้วนะครับ ไอ้สุดเหตุสำคัญที่มันไม่ตายเนี่ยนะ ลุงเพิ่งค้นพบนะ ความจริงที่ประหลาดใจมากคือ หญ้าเหล่านี้ล่ะนะครับที่เห็นว่าเป็นวัชพืชเนี่ยเห็นไหมครับพวกนี้หญ้าพวกนี้ มันทำให้ต้นไม้ลุงเนี่ยมีชีวิตรอดได้ มาดูที่ลุงตัดหญ้าเนี่ยนะครับ เดิมดินตรงนี้มันเป็นดินอะไรดิน คล้ายๆดินลูกรังอ่ะ ดินที่มันจืดนะครับดินที่ไม่มีสารอาหารเพราะว่าเวลาฝนตกมาน้ำชะ ดินตัวนี้มีความลาดชันสูงกว่าดินข้างล่างนะครับน้ำธรรมชาติน้ำก็จะไหลจากที่ สูงมาอย่างที่ต่ำใช่ไหมครับเนี่ยนะ ลุงได้ตัดหญ้าหลายครั้งที่นี่ไม่มีการใช้ ยาฆ่าหญ้านะครับยาฆ่าแมลงเราก็ไม่ใช้นะ ก่อนหน้านี้ก็ คนที่ เป็นเจ้าของที่เดิมเขาก็ ใช้ยาฆ่าหญ้าเขาใช้ยาฆ่าหญ้าเพื่อป้องกันไฟป่า แต่ลุงไม่ได้ใช้นะลุงใช้ตัดเอายอมเปลืองสตังค์หน่อยนึง แล้วก็ตัวเองก็ออกกำลังกาย ได้บางส่วนด้วย คือคนตัดหญ้าเนี่ยเราต้องการประหยัดค่าใช้จ่ายแล้วก็ลงไปตัดเองบ้างนะครับไอ้ส่วนไหนไม่ไหวแล้วก็จ้างเขาตัด เพราะพื้นที่มันกว้างนะครับ ก็เห็นเนี่ยนะ หญ้ามันตายทับถมกันเนี่ยสีดินมันก็เปลี่ยนจากเดิมมันเป็นสี น้ำตาลเหรอสีน้ำตาลจืดๆเนี่ยมันก็เลยเป็นสีเข้มขึ้นแล้วก็มีความชื้น เราใส่รองเท้าบูทลงไปเหยียบ พื้นดินมันก็จะไม่มีความกระด้าง มันคล้ายๆกับว่า มีความชื้นอยู่ อันนี้สัมผัสได้โดยการเดินนะครับ แล้วก็ เราใช้เครื่องเจาะดินลงไปเนี่ยมันก็ เจาะได้ง่ายขึ้นแต่เดิมเนี่ยมันต้องราดน้ำนะ มันแข็งมันแห้งขนาดที่ว่า เราจะต้องใช้น้ำเนี่ย ราดพื้นดินก่อนนะแล้วก็จะใช้หัวเจาะขนาด4นิ้วเนี่ย นะครับทำการเจาะมัน แล้วก็เปลี่ยนหัวเจาะ4นิ้วเป็นหัวเจาะ8นิ้วถึงจะขุดหลุมให้แก่ในการปลูกต้นไม้ได้นะครับ เอาเป็นว่าดินมันขาดความชื้นอ่ะดินมันแข็ง มันเจาะยาก นะครับ ขนาดที่ว่าหัวเจาะ4นิ้วลุงน่ะคดเลย <laughs> หัวเจาะยังเอาไม่ไหวเครื่องเจาะดินนะยังไม่ไหวไม่ต้องพูดถึงเรื่องการขุดดินนะ ขุดดินเนี่ยมันต้องใช้ น่าจะต้องใช้อีเตอร์หรือใช้ชะแลงขุด <laughs> ใช้จอบ นะคนแข็งแรงขุดเท่านั้นถึงจะขุดได้เคย ลุงมาปลูกบ้านที่นี่นะ คนปลูกบ้านที่นี่ช่าง <laughs> ก่อสร้างท้อใจเลยนะขุดดินเนี่ย <laughs> โอ้ยเมื่อไหร่มันจะเสร็จสักทีเป็นงานหนักมากทำไปพักไปแดดก็ร้อนร้อนสมัยก่อนนู้นนะครับ มันไม่มีต้นไม้เลยนะมันเป็น พื้นที่โล่งๆอย่างเงี้ยแล้วเต็มไปด้วยหญ้าคาอย่างเงี้ยนะ หญ้ามันก็ตอนนี้หญ้ามันแก่แล้วนะครับเนี่ยนะ มันก็ออกดอกเพื่อจะกระจายเกสรมันแพร่พันธุ์ของมันไปทั่วในบริเวณนี้นะ แต่พ้นจากนี้ไปจะเห็นว่าที่เกษตรกรเขาทำการเกษตรกันนะทำการปลูกอ้อยปลูก มันสำปะหลังปลูกนู่นนี่นั่นต่างๆมันไม่มีหญ้ารบกวนนะ เพราะว่ามันเป็นพืชที่มีช่วงอายุมันสั้นอ่ะ พวกนี้จะเก็บเกี่ยวในระยะเวลาประมาณไม่เกิน 4 ถึง 6 เดือน เขาก็ปรับหน้าดินใหม่หญ้ามันโตไม่ทันในข้อแรกข้อ2คือว่าถ้ามันโตทันเนี่ย เขาก็ใช้ยาฆ่าหญ้าฉีดนะครับ นั่นแหละหญ้าเขาจึงไม่มีเขาจึงสวยงามเวลาทำแล้วมันก็จะมีเห็น ถ่ายภาพไกลๆเราจะเห็นพื้นดินใช่ไหมครับเนี่ยนะ ภาพการเกษตรเนี่ยนะ แต่ของลุงเนี่ยมันรกรุงรังนะรกรุงรังของลุงเนี่ยเห็นไหมต้นมะขามเทศ ไอ้หญ้านี่ได้บอกไปแล้วว่าความสูงมันน่าจะประมาณ1.50 เมตรถึง2 เมตร ต้นมะขามเทศลุงนี่ไปเข้าปีที่2นะมันสูงประมาณ3 เมตร น่าจะประมาณ3 เมตรได้แล้วนะ เนี่ยนะ มันก็ไม่ตายนะมันก็อยู่ได้นะครับโดยอาศัยความชื้นที่หญ้ามันปกคลุมผิวดินไม่ให้แสงแดด และก็ฮีทเวฟนะส่งกระทบอย่างพื้นดินแล้วก็แผดเผาความชื้นทั้งหลายให้ไปจากหน้าดิน นี่คือประโยชน์ของมันนะครับ โอเค เดี๋ยววันหลังลุงก็จะต้องไปถ่าย สวนฝรั่ง ให้ป้าอีทเขาตอนนี้ก็ ป้าอีทก็สปอนเซอร์ ฝรั่งไส้แดง <laughs> 11ต้นนะครับเดี๋ยวจะไปถ่ายเขาพรุ่งนี้นะ จะออกคลิปให้แต่วันนี้ขอเอาแค่นี้ก่อนตอนนี้แสงแดดเริ่มจะแรงขึ้นนะครับ เดี๋ยวลุงก็ต้องเข้าที่ร่มก่อนนะ เพราะพลังงาน ในมิติที่5นี่รุนแรงมากเหลือเกิน <laughs> ในระยะนี้ นะครับลุงก็พูดไปงั้นละ โอเคไม่มีอะไรแล้วนะครับสวัสดีครับ